สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับผมนะ เดือนนี้ก็เดือนพฤศจิกาแล้วนะครับ 2567 นะครับ สำหรับท่านใดนะฮะที่กำลังมองหารถใช้งานนะฮะหรือว่ากำลังตัดสินใจที่จะซื้อรถใหม่สักคันนะครับ ไม่รู้ว่าจะเอารุ่นไหนนะฮะวันนี้แนะนำก็จะเป็น Honda Wave 125 ตัวล้อแม็กนะหรือว่าตัวท็อป 2024 นะครับ วันนี้อัปเดตราคาล่าสุดนะฮะทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่กำลัง จะออกรถใหม่นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็น Honda Wave 125 ตัวล้อแม็ก สีดำแดงนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นผ้าเบาะสีดำนะฮะแล้วก็ตัดด้วยสีแดงตรงนี้นะครับ ตัวนี้จดทะเบียนนี่จะเป็นสีดำแดงนะฮะสำหรับ Honda Wave 125 ตัว ล้อแม็กนะฮะหรือว่าตัวท็อปตัวนี้นะครับก็มีให้เลือกอยู่4สีนะฮะก็จะมีสีดำแดงนะครับสีแดงสีเทาแล้วก็สีขาวน้ำเงินนะครับ ในส่วนของราคานะฮะอันนี้ก็คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ ราคาเงินสดร่วมจดทะเบียนนะครับตอนนี้ทางร้านขายอยู่ที่ 59,500 บาทนะครับ อันนี้คือราคาพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ 59,500 นะครับ ราคานี้ทางร้านโอนให้ทำทะเบียนทำพรบให้นะฮะสำหรับเงินสดนะครับ ส่วนเงินผ่อนนะครับตอนนี้ทางร้านก็จัดโปรโมชั่นนะครับดาวเริ่มต้นอยู่ที่100 บาทนะครับ อันนี้คือดาวขั้นต่ำเลยนะฮะ100 บาทออกรถได้เลยนะครับส่งงวดก็ ส่งยาวสุดได้ถึง42 งวดนะก็3 ปีครึ่งนะฮะ 2,292 บาทนะครับ อันนี้คือลูกค้าจ่าย100 บาทนะฮะส่งงวดเดือนละ 2,292 บาทนะครับ42 งวดนะฮะ หรือว่าลูกค้าอยากเพิ่มดาวก็ได้นะฮะดาวมากก็ส่งน้อยนะครับดาวน้อยก็ส่งมากนะครับสำหรับ Honda Wave 125 ตัวล้อแม็กนะฮะหรือว่าตัวท็อป 2024 นะครับ สำหรับ Honda Wave 125 นี่ทำมาทั้งหมดอยู่ 2 รุ่นนะฮะก็จะเป็นตัว ล้อแม็กตัวท็อปตัวนี้เลยนะครับแล้วก็อีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็นรุ่นล้อซีลวดนะครับ ส่วนราคาเงินสดก็ต่างกันอยู่ประมาณ 2,000 บาทนะครับ สำหรับล้อแม็กก็ 59,500 นะฮะส่วนล้อซีลวด 57,500 นะฮะ ตัวนี้ตัวท็อปก็มีทั้งสตาร์ทมือแล้วก็ สตาร์ทเท้านะครับ ตัวนี้ Honda รับประกันเครื่องยนต์ให้3 ปีนะครับ 30,000 กิโลเมตรนะส่วนระบบหัวฉีดก็รับประกันใน5 ปี 50,000 กิโลเมตรนะครับ สำหรับ Honda Wave 125 นี่ระบบไฟหน้าแล้วก็ไฟท้ายตรงนี้ก็จะเป็น LED นะฮะส่วนไฟเลี้ยวก็จะเป็นแบบธรรมดาอยู่นะครับ ตัวนี้ก็ ขับเคลื่อนด้วยโซ่สเตอร์นะครับแล้วก็เป็นระบบเกียร์นะเกียร์ก็จะเป็นเกียร์วนนะครับ1-4 นี่เหยียบไปข้างหน้าเลยนะครับ เวฟ125 นี่อัตราประหยัดน้ำมันอยู่ที่ 71.4 กิโลต่อลิตรนะครับ เติม 1.4 นี่สามารถขับได้ถึง 100 กิโลนะครับ แล้วก็ ถังน้ำมันนี้ก็ใหญ่นะถังน้ำมันนี่จุน้ำมันได้ถึง 5.4 ลิตรนะฮะยูบอกก็ใหญ่นะใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้ 1 ใบนะครับ ตัวนี้รถเพิ่งมานะฮะยังไม่ได้ใส่กระจกเลยนะฮะวันนี้ก็เลยมา รีวิวนะฮะแล้วก็อัปเดตราคาเงินสดเงินผ่อนล่าสุดนะฮะสำหรับ Honda Wave 125 นะฮะตัวล้อแม็กหรือว่าตัวท็อปนะฮะ เผื่อมีเพื่อนๆนะฮะหรือว่าพี่ๆท่านใดที่กำลังตัดสินใจที่จะซื้อรถใหม่นะครับ ไม่รู้ราคาแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเอารุ่นไหนวันนี้แนะนำก็จะเป็นเวฟ125 ตัวล้อแม็กตัวท็อปสีดำแดงนะฮะสีนี้สวยนะฮะเนื้อสีก็จะเป็นสีดำนะฮะแล้วก็ตัดด้วยสีแดงนะครับ สีแดงนี่สวยนะสีแดงก็จะเป็นสีแดงเงานะครับ สวยงามมากนะครับสำหรับ ใครนะฮะที่หารถใช้งานที่ว่าเน้นแบบประหยัดน้ำมันนะฮะเอาแบบ ใช้งานแบบยาวๆเลยนะฮะก็แนะนำเวฟ125เลยนะฮะใช้ดีใช้ทนแล้วก็ประหยัดน้ำมันมากนะครับเพราะว่าลิตรหนึ่งนี่สามารถขับได้ถึง 71.4 กิโลต่อลิตรนะครับ ราคาโปรโมชั่นเดือนพฤศจิกาตอนนี้เงินสดก็ 59,500 นะครับเงินผ่อนเครดิตดีก็สามารถจ่ายรับรถอยู่ที่100 บาทนะครับค่างวดก็สามารถส่งยาวสุดได้ถึง42 งวดนะครับ 2,292 บาท 42 งวดนะครับ หรือว่าจะเพิ่มดาวก็ได้นะฮะดาวมากก็ส่งน้อย ดาวน้อยก็จะส่งมากนิดหนึ่งนะฮะหรือว่าจะดาว100ก็ได้จะซื้อเงินสดก็ได้นะครับเอกสารในการออกรถก็บัตรประชาชนใบเดียวนะครับสำหรับท่านใดสนใจหรือว่าถูกใจในราคานี้ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับที่ 0921577129 นะครับร้านของเราอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับขายทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะครับ สีดำนี่สวยนะฮะ สำหรับท่านใดที่ หารถใช้งานก็แนะนำตัวนี้เลยนะฮะใช้ดีใช้ทนมากนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ